เนี่ยสวยๆ ตัวยางดันลอปปี 2024 เลยยางใหม่นะจ๊ะ ได้ยางใหม่กันเลยมาดูด้านใน ด้านในออปชั่นจัดเต็มระบบเลยคุ้มๆ เบาะหนังสีดำปรับพับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัย multi นะคะพี่ หรูหราอยู่แล้วนะ ใครๆก็ขับได้ค่ะคุณพี่ค่ะ สวยด้วยนะ หน้าจอ touch screen ตัว 2.5 ไฮบริดเนี่ยเป็นหลังคาสลูปแล้วนะ แตกต่างจากตัวไฮบริดพรีเมียมอ่ะต้องแค่ออปชั่นค่ะ เครื่องเสียง JBL การปรับควบคุมเครื่องเสียงจากทางเบาะด้านหลังนะ ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่แหละ ราคาต่างกันเยอะนะ ขับ 2.5 ไฮบริดก็คุ้มแล้วนะคุณพี่ ไฟท้าย LED เซ็นเซอร์ถอยหลังทั้ง 4 จุดเลยนะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะพี่ สวัสดีค่ะพี่ซันนะคะสนใจรถยนต์รุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะ ตัว GR Sport มีเข้ามาแล้วนะ ตอนแรกมีมา 2 คัน เนี่ยใครที่ตามหาอยู่นะ GR Sport สีดำซะด้วย ทะเบียน 3491 นะ อันนี้สุดหล่อของเรา ออปชั่นจะเต็มอยู่แล้วนะ ใครที่ตามหา Altis GR Sport ค่ะคุณพี่ นี่ ด้านหน้านี่เลยนะ Toyota Altis 1.8 GR Sport รถปี 2019 ไมล์แสนกลางค่ะคุณพี่ ราคาเท่าตัว Altis โฉม 1.6G เลย ราคาเท่า Altis โฉม 1.6G เลย เพราะว่าเลขไมล์ด้วยนะคะ ที่เป็นไมล์แสนกลาง คนลาวออกได้ไหม คนลาวสามารถออกได้นะคะ ถ้าสมมติทำงานอยู่พื้นที่ไทยมีพาสปอร์ต มี work permit นะคะ ต่างด้าวเนี่ยขอคนไทยค้ำหนึ่งคนนะ ถ้าคุณพี่เป็นคนลาวเป็นต่างชาตินะคะ ใช้คนไทยค้ำหนึ่งคน สมมติมีแฟนเป็นคนไทยก็ใช้แฟนที่เป็นคนไทยนั่นแหละค่ะค้ำให้นะคะ หรือใครก็ได้นะคะ ขอเป็นคนไทยมาค้ำให้นะจ๊ะ ในการออกรถ หรือไม่ถ้าพี่ไม่อยากจัดไฟแนนซ์เอาง่ายๆเลย ซื้อสดเก่งซื้อสดใน rate ประมาณแสนต้นๆ หนูก็มีนะ สวยๆ ทั้งนั้น คันนี้นะคุณพี่ คันนี้ราคาอยู่ที่ 519,000 เองนะ 519,000 เท่ากับ Altis 1.6G เลย แต่พี่ได้ขับ GR Sport นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ การดีไซน์กระจังด้านหน้าคือแตกต่างจาก
ไม่รุ่นแล้ว
Altis ผมทำงานอยู่ที่ไทย 22 ปีแล้วจ้า โอ้โห จัดไปเลยจ้าคุณพี่จ๋า มีถิ่นฐานอยู่ที่ไทยนะ ซูซูกิมีไหมคะ ซูซูกิมีเซียสค่ะ มีเซียสเลย คันเดียวนะ ซูซูกิเซียสได้ไหมปี 2017 ซูซูกิเซียสนะ ปี 2017 มีนะ ทักบ้านเขียวมาเลยนะคะคุณวิไลพรคะอย่าลืมบอกว่ามาหาเซลล์กลางเต็นท์นะ มาหากลางเต็นท์นะนิสสันโนตมีไหมนิสสันโนตหมดแล้วค่ะพี่ user 6054นิสสันโนตหมดแล้วนะคะตอนนี้มีอเมร่ามีตัว 1.8 EL นะคะเนี่ยตัวเนี้ยตัว V อ่ะมีเข้ามานะแต่ว่าไม่ทันจริงๆเลยนะคะเซลล์ที่นี่นะคะ ค่อนข้างเยอะเซลล์มี40กว่าท่านพี่ดูและถูกใจขอรบกวนนะพี่ถ้ายังไม่มาดูรถจองเพื่อล็อกรถก่อนก็ได้ไม่งั้นสมมติพี่จองเพื่อล็อกรถใช่ไหมแต่พี่มีแผนออกกับเพชรยนต์แล้วอ่ะแน่นอนอ่ะแน่ใจว่าออกกับเพชรยนต์อ่ะพี่สามารถเปลี่ยนยอกคันก็ได้ถ้ามาดูแล้วไม่ถูกใจนะคะเพราะว่าที่นี่รถยังไม่ถึงบริษัทเลยนะคะจองกลางอากาศจ้าและก็เนี่ยล้างทำความสะอาดรอปล่อยทันทีพี่ค่ะรถคันนี้ ต้องบอกว่าเข้ามาเป็นรถเข้าใหม่ประมาณ 2-3 วันรถยังไม่ถึงบริษัทจองแล้วจ้ะเรียบร้อย กำลังปล่อยเลยเนี่ยเตรียมปล่อยแล้วนะตรงนี้ เอาติดผ่อนไม่เกิน 7,000 มีไหมคะ เอาติดอยู่ในเรท 7,000 อยู่แล้วค่ะคุณพี่เพราะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 389,000 389,000 จะผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,000 กว่านะคะแสนละ 2,000 นะคะจากที่คำนวณพี่มีงบดาวไหมถ้าพี่ไม่มีงบดาวอ่ะมันก็จะทำผ่อนในไม่เกิน 6,000 ไม่ได้นะจ๊ะ เหมือนลูกค้าหนูอ่ะลูกค้าอยากได้ยาริส แต่มีงบดาว 100,000 อยากผ่อนไม่เกิน 4,000 ราคาตัวรถต้องราคาอยู่ที่ 329,000 ถึงจะไม่เกินงบลูกค้าเห็นไหม เนี่ยเราคำนวณมาให้เรียบร้อยเป๊ะ นะคะพี่โบไม่ใส่แมสหรอ ยังไม่ใส่ยังหายใจสะดวกอยู่ ยังหายใจสะดวกอยู่ นี่พี่ที่ถามหาว่าซูซูกิมีรุ่นไหนซูซูกิเนี่ยคือคันนี้ ได้ไหม Honda Civic หน่อยค่ะ Civic เอา FC หรือ FB หรือ FE ดีคะ มีหลายโฉมเลย FC FB FB อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ Civic แต่ตัวนี้เป็นตัว FB ได้ไหมคะ หรือว่าต้องเป็น FC FC เนี่ยมีเหมือนกัน Honda Civic นะคุณวิภาช็อป22 นะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นที่กางเต็นท์มีนะคะเป็น Honda Civic FB นะตัว FB จะเป็นรุ่นปี 12.13 นะคะเลขไมล์ 130,000 คันนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 299,000 หนูตกผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาท ตกผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะถ้าเป็นตัว Civic FB นะคะตัวนี้เครื่อง 1.8e นะได้เป็นเบาะหนังด้วย นะคะสีดำหล่อเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์พี่ซื้อสดยังได้เลยนะคันนี้ ซื้อสดยังได้เลย ภายในนะคะเบาะปรับพับไฟฟ้าทางด้านคนขับนะคะ เป็นเบาะสีเบจค่ะ คุณพี่และเป็นหนังแท้ด้วยกลิ่นหนังแบบกลิ่นหนังจริงๆถ้าใครไม่ชอบกลิ่นหนังนะคุณไม่แนะนำ <laughs> มี cruise control ให้แล้วเครื่องเสียง FM AM Bluetooth ได้นะคะ เชื่อมต่อให้ได้ มีตัวเชื่อมต่อให้ นะสวยเลย FB นะจ๊ะ รุ่นคลาสสิกออกตัวพุ่งแรงแน่นอนนะ เซลล์ที่นี่ก็ขับกันเยอะเลยนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่ได้สภาพช้ำนะคะคุณพี่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเบาะหนังแท้นะคะ ตัว FB นะ FB เป็นหนังแท้ เบาะเขาจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ป้ายแดงเลย นะคะ อันนี้ในส่วนของ Civic FB ปี 2013 นะคะ 299,000 จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ มา เดี๋ยวพาไปดู FC นะคะ FC จะเป็นไฟท้ายที่แบบว่ารูปตัว C ใหญ่ ๆ เลยนะคะ ฮอตฮิตเลยนะคะ คุณพี่แต่งโคตรสวยนะคะ ตัวนี้วัยรุ่นรังสิตเขาใช้กัน เดี๋ยวพาไปดู เด็กมหาลัยเนี่ยใช้กันเยอะมากเลย มา นี่ เดี๋ยวจะพาไปในส่วนของ Honda Civic FC นะคะ
มาเดี๋ยวพี่ต่อให้15 นาทีสุดท้ายระหว่างรอลูกค้ามา ได้
Honda Civic FC ค่ะพี่
FC ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้เป็น FC ตัวเทอร์โบหรือคันนู้นไปคันนู้นก็ได้ไปเนี่ยสวัสดีลูกค้าเลยนะคะช่วงนี้จะบอกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะเนื่องจากตอนนี้อากาศแปรปรวนฝุ่นเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ต่อเลยนะคะลูกค้าจ๋า Honda Civic FC นะคะคันนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวใครซื้อคันนี้ไปแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ปีหนึ่งนะคะลูกค้า ขออนุญาตเปิดประตูเข้าไปในดูในรถนิดนึงนะสวัสดีอ้าวล็อกอีกนะคะ คันนี้ลูกค้าจ๋าขออนุญาตเปิดแมสไม่ใช่อะไรนะ หายใจไม่ทันลูกค้าจ๋าหายใจไม่ทันนะคะสำหรับคันนี้เลยเป็น Honda Civic นะคะตัว FC 1.8 EL นะคะปี 2019 ลูกค้าราคาอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะนะคะ599นะคะลูกค้าจ๋าซื้อคันนี้นะขอรายได้ 20,000 นะคะลูกค้าจ๋าซื้อคนเดียวจบนะคะ นะไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำนะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำเลยนะคะขออนุญาตเปิดแมสนะคะเพราะว่าหายใจไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะลูกค้าจ๋านะคะ มาดูตัวเทอร์โบก่อนนะคะลูกค้าเดี๋ยวไปดูตัวเทอร์โบนะคะ ไปดูตัวเทอร์โบนิดนึงนะคันนี้สีรู้สึกว่ามันมี2คันลูกค้าจ๋าเพิ่งหลุดจองมาไปจองเมื่อวานคันหนึ่งเหลือคันหนึ่งนะสำหรับคันนี้เลยนะ Honda Civic นะตัวเทอร์โบนะคันนี้โอ้ยจองแล้วไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใหม่คันนี้จองแล้วใช่ไหม Civic ตัวเทอร์โบ ดูรถครอบครัวยัง เดี๋ยวพาไปดูรถครอบครัวนิดนึงนะระหว่างรอ10 นาทีสุดท้ายนะลูกค้าจ๋าใครอยากได้รถอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะพิมพ์กันเข้ามาได้เลยอยากได้รถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวนะคะลูกค้าจ๋าพิมพ์กันเข้ามาให้แหม่มได้เลยนะคะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะลูกค้าจ๋าอากาศแบบเปลี่ยนแปลงลูกค้านะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อรถครอบครัวใครอยากได้รถครอบครัวบ้างนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ปีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Toyota Fortuner นะคะลูกค้าจ๋า 2.4 ขอดูนิดนึงจำราคาไม่ได้ 2.4V ปี 19 ลูกค้าราคาอยู่ที่ 800,000 นะคะราคาเท่าไหร่ 889,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าราคา 889 เท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋านะราคา 889,000 เท่านั้นรายได้ขอ 2 เท่าของค่างวดรายได้ขอประมาณ 35,000 นะลูกค้าจ๋ารายได้ 35,000 ซื้อคนเดียวจบนะรายได้ 35,000 ซื้อคนเดียวจบนะคะลูกค้าจ๋านะ และคันนี้คืออะไรข้างในโอ้โหโคตรสวยเลยนะได้คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะลูกค้าจ๋านะลูกค้าจ๋าคันนี้พวงมาลัย multifunction นะปุ่ม push start คันนี้สวยเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเขาเรียกว่าน้ำตาลเข้มนะ Civic Turbo กี่แสนราคา 599,000 ค่ะลูกค้าไม่ติดจองนะ Civic Turbo 599 ลูกค้าจ๋านะสำหรับคันนี้ราคา 899 นะ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะลูกค้าจ๋าคันนี้นะรายได้ขออยู่ที่ 35,000 ซื้อคนเดียวจบนะพี่นะตัวเทอร์โบมีคันหนึ่งพี่เหลืออีกคันหนึ่งนะคะตัวเทอร์โบนะคะลูกค้าจ๋าแต่คันนี้ใครอยากได้รถ 7 ที่นั่งนะลูกค้าจ๋า SUV เอ้ยขอโทษที PPV คันนี้นะ ไปซื้อป้ายแดงราคา 1.4 ล้าน 1.5 ล้านแต่วันนี้เราเหลือราคา 889,000 เท่านั้นนะ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อลูกค้าจ๋าโอ้โหโคตรสวยเลยอะขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะที่เก็บสัมภาระกว้างไหมอะพี่โฟดูก่อนนะ คันนี้ที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆนะลูกค้าจ๋านะที่เก็บสัมภาระกว้างนะลูกค้าจ๋าข้างในบอกเลยว่าสามารถนั่งได้อีกหลายคนนะคะลูกค้าจ๋าสามารถนั่งได้หลายคนเลยอะพี่โฟส่องเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะลูกค้าจ๋าพี่โฟส่องเข้าไปดูข้างในหน่อยนะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้สีขาวนะรายได้ 35,000 เอาไปเลยซื้อคนเดียวจบนะพี่รายได้ 35,000 ซื้อคนเดียวจบนะใครสนใจนะแท็กได้เลย @py4236 ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตปิดนิดนึงนะไปดูกันต่อนะคันนี้เลยนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะสำหรับ Fortuner นะคะลูกค้าจ๋าคันนี้นะคันนี้ระวังรถนะพี่นะสำหรับคันนี้เลย Fortuner คันนี้เป็น เครื่อง 2.5V นะลูกค้าจ๋า 2.5V คันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงภายในอ่ะเดี๋ยวไปดูนะ 2.5V ปี 2000 เท่าไหร่เอ่ย 14 ลูกค้าราคาอยู่ที่ 539,000 เท่านั้นนะรายได้ขออยู่ที่ประมาณ 25,000 ซื้อคนเดียวจบใครอยากได้ Fortuner คันนี้ไปขับโฉมแชมป์นะคะลูกค้าจ๋าโฉมแชมป์มีแค่คันเดียวนะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสนใจ @py4236 ให้หน่อยนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ใครอยากดูคลอสบ้างนะคลอสตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือประมาณ3คันนะคะคลอสเหลืออยู่ที่3คันนะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวพาไปดูคลอสก่อนเลยนะ คือต้องบอกแบบนี้ว่า Cross ลูกค้ามีตอนนี้ประมาณเข้ามา 10 ตอนนี้ขายไป2หรือน่าจะเหลือประมาณอีก 3 คันมั้งลูกค้านะสนใจคันไหนนะลูกค้า @py4236 ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากได้ Cross มีทั้งน้ำมันล้วนไฮบริดนะตัว Hybrid Safety Premium นะลูกค้าจ๋าราคาป้ายแดงเกือบ1.2 ล้านแต่วันนี้มันขายอยู่ที่นะราคาอยู่ที่นะลูกค้าจ๋าราคาเริ่มต้นแค่ 600,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวพาไปดูนะคะลูกค้า ใครอยากได้ Cross นะคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะแต่บอกก่อนอย่างนี้ก่อนนะลูกค้าในส่วนของ Cross ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์เอาไปเลย1 ปีลูกค้าจ๋าประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์1 ปีเอาไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าเอ้ยไม่ใช่ประกันซ่อมเสียประกัน warranty ศูนย์ยังคงเหลืออยู่นะคะ มาดูเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับ Honda CRV โอ้โหคันนี้ล้อยังเปิดอยู่เลยอะ มาดู Toyota Corolla Cross ดีกว่านะลูกค้าสวัสดีคนดู60ปี สำหรับ Cross คันนี้นะลูกค้า Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid ปี 21 ลูกค้า ราคา 679,000 เท่านั้นนะคะราคา 679 รายได้ขออยู่ประมาณ 25,000 ซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำนะคะลูกค้าขอให้รายได้2เท่าของค่างวดนะคะคันนี้ทักหาน้องแหม่มได้เลยสนใจนะอ่ะขออนุญาตพาไปดูข้างในกันเนี่ยสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Cross นะคะโอ้ภายในสีดำนะลูกค้าภายในสีดำนะและคันนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นปี 21 ตัว smart ด้วยตัวไฮบริดตัวเริ่มต้น ราคา 679 ลูกค้าไปซื้อป้ายแดงอ่ะประหยัดไปเกือบ50นะราคา 679,000 เท่านั้นขอรายได้อยู่ประมาณ 25,000 มีบัตรเครดิตนะอนุมัติรับรถไปเลยภายใน2ชั่วโมงนะคะลูกค้าจ๋าภายใน2ชั่วโมงอนุมัติรับรถได้เลยนะคะไปต่อกันเลยอยากดูรถคันไหนอีกลูกค้า อ่ะนี่ดีกว่า Cross ไอ้คันนี้ Toyota คันนี้ติดจองไหมนะสำหรับ Cross คันนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในก่อนนะใครที่อยากได้ Cross นะพี่เป็นรถนะคะ SUV นะลูกค้าจ๋า7ที่นั่งโคตรสวยเลยประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross คันนี้นะคันนี้เป็นตัว 1.8 Sport Plus คันนี้เป็นตัวน้ำมันนะพี่ ใครกำลังหานะรถน้ำมันอยู่แต่เป็นตัว Cross นะคะสำหรับ 1.8 Sport ปี 23 ลูกค้า warranty ศูนย์ยังคงเหลืออยู่ราคาคันนี้อยู่ที่ 759,000 เท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าราคา 759 นะสำหรับคันนี้นะราคา 759,000 warranty ยังศูนย์ยังครบเหลือๆนะคะไม่ 13,000 ลูกค้าขอรายได้ 25,000 พอสำหรับตัว Toyota Corolla Cross คันนี้ 25,000 ซื้อคนเดียวจบนะ เครดิตดีซื้อคนเดียวเลยนะผ่อนต่อเดือนประมาณ 13,000 เท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋านะใครสนใจคันนี้รีบทักหาได้เลย @py4236 นะคะ อ่ะถัดมาคันนี้สีเทาเอ้ยเขาเรียกว่าสีอะไรสีออกสีเทาสีเทาไหมนะคะคันนี้ลูกค้าจ๋าคันนี้เป็นสีเทานะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 นะคะลูกค้าจ๋าไฮบริดพรีเมียมปี 2020 ราคา 719 นะคันนี้เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะคะราคา 719 นะคันนี้ขอรายได้อยู่ 34,000 นะรายได้ประมาณ 34,000 ซื้อคนเดียวจบนะพี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะสวัสดีคนดู 94 คนดูนะคะลูกค้าจ๋าโหสวัสดีล็อกอีกคันนี้ลูกค้าจ๋าใครอยากดูภายในคันนี้ @py4236 ได้เลยนะคะคันนี้นะสำหรับใครอยากได้ Toyota Corolla ตัว Cross คันนี้นะรีบเลยรีบทักหาได้เลยนะคะอ้าวถัดไปนะลูกค้าจ๋าอ่ะสำหรับมาดู Cross คันนี้บ้างนะสำหรับ Cross คันนี้ 1.8 Hybrid Premium นะคะลูกค้าจ๋าปี 22 ลูกค้า warranty ศูนย์ยังคงเหลืออยู่ พูดรัวละราคาอยู่ที่ 779,000 นะคะรายได้ขอ 35,000 นะรายได้ 35,000 ซื้อคนเดียวจบนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้สีขาวด้วยคันนี้เป็นขาวมุกนะลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะคันนี้เป็นสีขาวมุกนะสีสวยด้วยนะลูกค้าข้างในจะเป็นเบาะหนังนะสีน้ำตาลเข้มนะป้ายแดงอยู่ประมาณ1.2 ล้านนะคะลูกค้าจ๋าเอ้ยขอโทษเอาถูกละ ป้ายแดงอยู่1.2 ล้านอัตราการสิ้นเปลืองประมาณ 23.3 กิโลต่อลิตรนะคะลูกค้าจ๋าคันนี้นะภายในหูลูกค้า ใหม่กริบเหมือนป้ายแดงนะดอกเบี้ยชนป้ายแดงด้วยดอกเบี้ยอยู่ที่4 ปี 2.39 ใครคือบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross นะคะรีบทักหาน้องแหม่มได้เลย @py42 ต่อด้วย Innova ได้ค่ะพี่สักครู่นะคะคันนี้นะราคาอยู่ที่ 779,000 ต่อด้วย Innova คันข้างหลังแหม่มนะ ต่อเลยนะสำหรับใครที่อยากได้ Toyota Innova นะคะคันนี้นะคะลูกค้าจ๋า 2.8G ปี 18 ลูกค้าปรับราคาให้ลูกค้าแล้วนะจาก 600,000 กว่าตอนนี้เหลือ 599 พี่มิสเตอร์เอกคันนี้ว่างนะยังไม่มีใครจองนะสำหรับ Toyota Innova นะคะราคาคันนี้อยู่ที่ 500,000 นะคะลูกค้าจ๋า 599,000 บาทเท่านั้นรายได้ขอ 20,000 พอนะรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบนะพี่นะรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบนะสำหรับ Innova เอาไปขับรถเขาเรียกว่าอะไรเอาไปลงเขาเรียกว่าเอาไปลงเอาไปขับรถเอาไปขับ Grab ได้หมดเลยแล้วก็ภายในค่อนข้างที่จะกว้างนะลูกค้าจ๋าภายในกว้างเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะให้ดูก่อนภายในโอ้โหเป็นไงลูกค้าสามารถพับเบาะได้ด้วยนะลูกค้าจ๋าพับเบาะได้ด้วยนะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะใครสนใจนะ @py4236 ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า @py4236 นะคะสนใจคันนี้มีคันเดียวนะพี่ถ้าเป็น Innova ค่ะนะสนใจคันไหนรีบทักหาได้เลยนะสำหรับคันนี้มีแค่คันเดียวนะสวัสดีคนดู75คนดูนะคะลูกค้าจ๋าอยากดูรถอะไรกันอีกคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ลูกค้าอยากได้รถเก๋งไหมรถเป็นพวกแคมรี่หรือเปล่าเรามีให้หมดนะ เรามีทุก section อ่ะโอเคได้เวลาอ่ะสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวน้องแหม่มโหเวลาพอดีเลยเดี๋ยวแหม่มขอลงไลฟ์ก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้ครึ่งชั่วโมงช่วงนี้ต้องบอกว่าฝุ่นเยอะมากนะพี่โฟเนาะเราไม่อยากออกอากาศกลางแจ้งแบบไลฟ์สดแบบเดียวแทบเวียนหัวเลยนะลูกค้าต้องช่วงนี้ต้องคอยรักษาสุขภาพตัวเองไว้ด้วยนะคะลูกค้าเพราะว่าตอนนี้ฝุ่น PM อ่ะลูกค้าค่อนข้างที่จะหนานะลูกค้าจ๋าและนะน้องแหม่มนะคะลูกค้าจ๋าเข้าจะมาไลฟ์ทุกวันนะคะเวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งแล้วก็บ่าย 3ถึงบ่าย 3 โมงครึ่งเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะลูกค้าจ๋าฝุ่นเยอะมากนะออกกลางแจ้งไม่ค่อยได้นะคะลูกค้าจ๋าเนื่องจากฝุ่น PM หนาแต่บริษัทเราเปิดทุกวันนะตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นไม่ปิดนะลูกค้านะคะเปิด9โมงเช้าปิด6โมงเย็นมาหาน้องแหม่มได้เลยนะติดต่อน้องแหม่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ใครอยากดูรถอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะหรืออยากดูรถเขาเรียกว่าอะไรอยากดูรถอะไรคอมเมนต์กันเข้ามานะคะหรือว่าอยากจะมาดูที่เพชรยนต์บริษัทเปิดทุกวันนะพี่ตั้งแต่9โมงเช้านะคะลูกค้าจ๋าปิด6โมงเย็นใช่ไหมคะพี่โฟพี่ขออนุญาตคันนี้คันหนึ่งได้ไหมก่อนที่จะลงไลฟ์คันนี้นิสสันมาร์ชนะลูกค้าจ๋าราคาไม่ถึงแสนนะคะน่าจะอยู่แสนต้นแหม่ไม่ได้แหม่มจำไม่ได้ว่าราคาอยู่ประมาณแสนหลักแสนต้นแน่เลยนะคะคันนี้นะใครอยากผ่อนไม่เกิน 3,000 เอาคันนี้ไปเลยนะลูกค้าจ๋าเพิ่งเข้ามาด้วยใครอยากสอบผ่อนไม่เกิน 3,000 เอาคันนี้ไปนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับนะคะที่อยู่ร้อนหลังและอยากได้คันนี้นิสสันมาร์ชนะพี่แคปหน้าจอแหม่มไว้เลยนะเดี๋ยวแหม่มให้ราคาพิเศษนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วพบกับแหม่มในคลิปถัดไปในไลฟ์ถัดไปนะว่าจะมาไลฟ์เรื่องรถคันไหนยังไงนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ